สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้มีเรื่องคุยนะ เพื่อนๆนะคะ ที่ปลูกมะนาวพันธุ์แป้นทวายโคตรดกกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นที่จะซื้อที่ไร่เราเนาะ ก็เราเคยได้บอกแล้วแหละว่า มีอะไรก็มาสอบถามกันได้นะคะ ก็จะมีหลายคนค่ะที่เข้ามาสอบถามว่า ทำไม ลูก ไม่ดกเอ้ยไม่ออกไม่ดอกไม่ออกอะไรพวกนี้ค่ะ วันนี้เราก็เลยทำ เหมือนสรุปคร่าวๆของพันธุ์นี้เนาะที่ เราทำมานะคะ การดูแลขั้นพื้นฐานเนาะ ว่ามะนาว ชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ แล้วก็การดูแลเนาะ วันนี้เราก็เลยจะสรุป ขั้นพื้นฐานมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ค่ะมะนาวแป้นทวายโคตรดกกาญจนบุรีนะคะ ที่เราปลูกมานะเราก็เลยเหมือนแบบว่าให้คำนิยามกับเขาเนาะ ให้คำนิยามกับสายพันธุ์นี้ว่าก็คือเขาโตเร็ว ทนโรค แล้วก็ ออกลูกตลอดทั้งปีนะคะ โตเร็วนี้ก็คือ แค่เหมือนแบบว่าพอเราชำปุ๊บรากเดินเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกยอด ออกดอก แล้วก็เป็นพุ่มไวนะคะ ภายในระยะเวลา 4 เดือนเนี่ยค่ะก็จะเป็นพุ่ม ไวแล้วนะคะ ทนโรคนี่ก็คือ ตั้งแต่เราปลูกมาเนี่ย ตั้งแต่ปลูกเอาง่ายๆที่เอาเข้ามาดูแล อย่างจริงจังนะคะ เดือนกรกฎาเนาะแต่ก็ยังไม่ครบปีนะคะ เรายังไม่เคยฉีดยาแคนเกอร์นะคะ เรายังไม่เคยฉีดยาแคนเกอร์ เรายังไม่เคย ฉีดยาเพลี้ยอะไรต่างๆนะคะมีแต่ หนอนชอนใบมีบ้างนะคะมีฉีดบ้างนะคะ ออกลูกตลอดทั้งปีนี้ก็คือ อย่างต้นหนึ่งอะค่ะ สมมติเขาติดดอกไปแล้วเนาะ แต่เขาจะไม่ได้ติด ทั้งต้นเนาะแต่ 50% ของต้นติด พอสักพักหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะติดดอกมาเรื่อยๆจนเต็มต้นนะคะ 50 ต้นที่เราปลูกมาเนี่ย8 เดือนนะคะ ติดประมาณ 50% นะคะ ของที่ปลูกเนาะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึง สิ่งที่มะนาวเขาชอบเนาะ มะนาวพันธุ์แป้นทวายโคตรดกกาญจนบุรีเขาชอบนะคะ สองข้อหลักๆเลยสำคัญสำคัญเลยนะคะหนึ่งก็คือเขาชอบน้ำมะนาวเขาชอบน้ำนะคะ แต่เขาไม่ชอบให้น้ำขัง รดได้ค่ะรดได้เรื่อยๆเลยเช้าเย็นเช้าเย็น แต่มันก็จะมี การรดนะมันต้องรดแบบสม่ำเสมอเนาะ แต่เขาชอบน้ำ ยิ่งรดก็ยิ่งแตกใบนะคะ แต่ไม่ชอบน้ำขังเนาะดินที่ควรใช้เนี่ยก็คือ ต้องเป็นดินร่วนนะคะ ดินร่วน ให้เวลาเรารดน้ำไปเนี่ยให้น้ำมันผ่าน ไม่ได้น้ำขังเนาะ นะคะเขาจะโตไวมาก ข้อที่สองก็คือเขาชอบแดด แดดจะจัดเลยก็ยิ่งชอบค่ะ พื้นที่ที่เราปลูกก็จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ แดดร้อนมากค่ะ ทนที่สุดที่ปลูกมานะคะ ในไร่เราก็ปลูกหลายอย่างนะคะ รวมทั้งกล้วยเนาะ มะนาวทนกว่ากล้วยนะคะ ทนแดด แล้วก็ อยู่ได้นานกว่า ถ้าไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆอ่ะเราก็3 วันมารดน้ำที เขาก็ยังอยู่ได้นะคะเขาอยู่ได้แล้วก็ ไม่เหี่ยวไม่โทรมนะคะ ไม่เหี่ยวไม่โทรมเนาะ เนี่ยค่ะ ชอบน้ำชอบแดดนะคะสองข้อหลักๆเลยค่ะ ของมะนาวเนาะ อะไรแล้วก็มีอะไรที่เขาไม่ชอบก็คือ เอาจริงๆเรื่องดินก่อยดินเค็มเนี่ยคิดว่าเขาไม่ชอบเพราะว่ามีเพื่อนๆนะคะ เข้ามาบอกเหมือนกันว่าปลูกไม่ได้ ปลูกไม่ได้เนาะทุกสายพันธุ์ของมะนาว แป้นทวายก็คงเหมือนกันค่ะว่ามันปลูกในดินก่อย ไม่ได้ น้ำก่อยไม่ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกเหมือนต้องหาวิธีเอาน้ำแบบ น้ำธรรมดาเนาะรด ดินก็ต้องอาจจะเป็นใช่ดินพื้นที่ธรรมชาติ ต้องเป็นดินที่ซื้อมาอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ น้ำก่อย ดินก่อย แล้วก็สถานที่ ที่ไม่เจอแดด เพราะว่าเนาะอย่างที่มะนาวที่บอกอะค่ะ มะนาวเขาชอบ แดดแดดจัด แดด 100%เลยค่ะ ยิ่งชอบนะคะ สถานที่ร่มก็เลยไม่เหมาะกับการปลูกนะ ถ้า เพื่อนๆมี สถานที่น้อยๆเนาะมีพื้นที่น้อย ปลูกในเข่งที่สามารถยกได้จะดีกว่านะคะ จะดีกว่านะ ทีนี้ก็มาคุยถึงการดูแลกันดีกว่าค่ะการดูแลเนาะ การดูแลเนี่ยสิ่งสำคัญหลักๆเลยอ่ะ ก็คือ รดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ บางคนเนี่ยเห็นว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมคะ ก็จะลดตลอดเลยเช้าวันเย็น จริงๆแล้วอ่ะการรดน้ำอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็คือ เคยรดวันละครั้งก็วันละครั้งค่ะ แต่ สมมุติว่า เราเจออากาศที่ร้อนจัด อุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็เพิ่มเหมือนอย่างถ้ารด5 นาที ก็เพิ่มไปอีก10 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ ปริมาณน้ำเนาะ เพิ่มปริมาณน้ำแต่ ลดวันละครั้งประมาณนี้ค่ะสมมุตินะสมมุติไป แต่ส่วนที่ไร่เราเนี่ยก็คือ ลด ตอนเช้าวันละครั้งค่ะ แล้วก็เพิ่มจำนวนน้ำไปนะคะ เพราะว่าเราลดน้ำด้วยสายยางนะคะเราก็จะกะได้ถูกเนาะ ว่าเพิ่ม ยังไง ควรชุ่มฉ่ำยังไงนะคะที่เราลดเนาะ รดน้ำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ ถ้าเราปลูกในเข่งวงบ่อล้อยางอะไรพวกนี้นะคะ หมั่นสังเกตเนาะ ไม่ต้องสังเกตก็ได้ค่ะ4 เดือน 4 เดือนครั้ง เติมดินใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ4 เดือนครั้ง เติมดินใส่ปุ๋ยให้เขา เขาก็จะโตเรื่อยๆแตกพุ่มไวนะคะ ที่ทำมาก็คือ พอดินยุบ เราก็เติมค่ะ สักพักเขาก็จะแตกยอด เป็นพุ่มไวมากนะคะ ต้นบางต้นที่แบบว่า เล็กกว่าเพื่อนตอนนี้เขาก็แตกทันแล้วค่ะทันเพื่อนละ โตเท่ากันแล้วค่ะ ก็สามารถต้นตอนนี้8 เดือนเนาะก็ตอนได้แล้วนะคะ แล้วก็ มาพูดกันถึงระยะเวลาการดูแลเนาะเราจะพูด ถึงตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงติดลูกนะคะ เพราะว่า บางคนก็บอกว่าปลูก ทำไมไม่ออกดอกไม่ออกลูกเลยแล้วก็มาเช็คก็มันยังไม่ได้ระยะเวลาของเขานะคะ ในสิ่งที่เราลงไปในเพจเนี่ยคือของเรามีจำนวนเยอะ บางต้นเนี่ยเขาก็จะออกไว ไวกว่าเพื่อนนะคะ ที่เราไปลงเนาะ เราก็มาดูกันระยะเวลาการปลูกจนถึงติดลูกนะคะ ก็คือเริ่มปลูกเลย ตัดกิ่งตอนมานะคะ เริ่มชำเนาะชำไว้ในแดดรำไรนะคะ1 เดือนเนาะ ชำก็ใส่ถุงดำนะคะ ชำไว้เอาไม้หลักปักไว้ค่ะ เพื่อ ยึดต้นไว้เนาะ ไม่ให้รากขาด ให้รากเดินต้นแข็งแรงนะคะ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึง1 เดือนนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากที่ลงเข่ง ก็ปลูกได้เลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถไว้ในแดดรำไรได้นะคะ1 เดือน หลังจากนั้นค่อยยกมาที่แดด 100% เนาะ1 เดือน เริ่มปลูกจนถึง1 เดือนนะคะ แล้วก็1 เดือนก็เอามาลงปลูกค่ะ เพื่อนๆอยากจะลงปลูกในเข่ง วงบ่อล้อยางหรือว่าลงดินนะคะ สามารถเอามาลงได้เลยนะคะ ในพื้นที่ที่เจอแดด 100% เนาะ ก็มาลงได้เลย แล้วก็2 เดือนถึง6 เดือนค่ะ เราก็ดูแลให้ต้นมันเป็นพุ่มเนาะ รากเดินแข็งแรงสมบูรณ์ต้นแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีออกดอกให้ตัดทิ้งนะคะ ให้ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เพื่อที่อาหารที่เขาดึงขึ้นมาเนาะจะได้มาดูแลต้นดูแลใบ เฉพาะเลยนะคะ ไม่ต้องมาดูแลลูกเนาะต้นก็จะโตไวนะคะ พอหลังจากนั้น6 เดือนจนถึง1 ปีหรือพุ่มใหญ่แล้วนะคะ เราสามารถปล่อยได้ค่ะ ออกดอก ติดดอก ติดลูกปล่อยได้เลยนะคะ ปล่อยได้เลยนะคะ ก็สามารถปล่อยได้เลย หลังจากนั้นก็ประมาณ5 เดือนเนาะ5 เดือนถึง6 เดือนก็เก็บลูกได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็สรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน ค่ะ สรุปสุดท้ายเนาะสิ่งสำคัญของการทำเกษตรนะคะ เราต้องให้เวลานะ ใช้เวลาค่ะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็ ใส่ใจนะดูแลใส่ใจเขาค่ะ เช้ามาดู ต้นดูใบ สังเกตมีโรคหรือเปล่าอะไรเนี่ยค่ะ เราต้องใส่ใจเขาเนาะ ขั้นพื้นฐานที่เราพูดไปเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อะไรที่มีปัญหานอกเหนือจากที่พูดไปเราก็ค่อยมา คุยหรือว่ามาแก้ปัญหาด้วยกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ